สวัสดีค่ะ ดูดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เริ่มราศีแรกคือราศีเมษนะคะ ราศีเมษในเดือนมีนาคมนี้ จะค่อนข้างเป็นเดือนที่มีเสน่ห์ จะมีผู้คนรอบข้างเข้ามาหาเราเป็นจำนวนมากนะคะ เดือนนี้มีความรู้สึกว่าเรามีเสน่ห์เฉิดฉายเลยทีเดียว และราศีเมษนะคะ สำหรับการที่ลงทุนต่างๆเอาไว้ตอนนี้มีโอกาสได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเล็กๆน้อยๆจากการลงทุนที่เราได้ลงทุนที่ผ่านมาแล้ว ในเดือนนี้มีโอกาสได้รับเงินเล็กๆน้อยๆจากการลงทุนนะคะ ราศีเมษเนี่ยได้มีการวางแผน มีการเตรียมการดีอยู่แล้ว ในเดือนนี้จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเข้ามานะคะ แต่สิ่งระมัดระวังของราศีเมษนิดนึงคือ ราศีเมษอาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับการซ่อมรถนะคะ เกี่ยวกับ ยางรถหรือว่าได้ระยะตรวจเช็ครถหรือยัง จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ การตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยหรือเปล่า ยังไงราศีเมษคอยเช็คดูนะคะในเดือนนี้ คำพยากรณ์นี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมค่ะ ความแม่นยำจะเกิดขึ้นต่อเมื่อได้ดูดวงรายบุคคลนะคะ ท่านใดสนใจต้องการดูดวงรายบุคคล หน้าโปรไฟล์จะมี ไลน์ ไอ ดี อยู่ตรงนั้นนะคะ สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้ จะดูดวงวันละห้าคน คนละสามสิบนาทีนะคะทักสอบถามได้เลยค่ะ